นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลายและนั่งได้นาน โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนท่านั่ง ท่าที่เหมาะที่สุดคือนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวาจรดหัวแม่มือข้างซ้าย ตั้งกายของเราตรงๆ แต่ไม่ถึงกับเกร็ง ให้ผ่อนคลายอวัยวะทุกส่วน ไม่ให้ตึงเกินไป อยู่ในภาวะที่สบายๆ ตาเบาๆ คล้ายเรานอนหลับ ไม่บีบตาแน่น หลับสบายๆ เหมือนมีแสงสว่างบางส่วน ลอดเข้าไปได้ ปล่อยวางภาระหน้าที่การงาน การศึกษาเล่าเรียน บุคคลที่เคยเกี่ยวข้องทั้งหมดลงชั่วขณะ นึกจินตนาการว่า ขณะนี้ เราอยู่คนเดียวในโลก นั่งยังมีความสุข ยิ้มให้กับตนเองอย่างสดชื่นแจ่มใส นำใจ คือความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดที่เคยวอกแวกซัดสาย คิดถึงเรื่องราวต่างๆนานา กลับมาไว้ในตัวของเรา ทำความรู้สึกตัว ให้เกิดขึ้นอย่างเบาๆ สบายๆถ้าสามารถวางใจที่ศูนย์กลางกาย ที่กลางร่างกาย กลางท้อง ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจได้ ก็จะทำให้ใจเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น บางท่านที่เคยสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ ถ้านึกถึงพระพุทธรูปแก้วใสๆไว้กลางท้องแล้ว ใจจะสงบดี ก็ให้นึกจินตนาการว่า ในกลางท้องของเรา มีพระพุทธรูปแก้วใสๆนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับเรา ให้นึกต่อเนื่องกัน นานเท่านานที่เราทำได้ อย่างสบายๆ